สูบมื้อนี้สูบไปจักเม็ดล่ะ คันเซาได้บ่มีงานเฮ็ด มึงไปเฮ็ดงานนำกู
ไป ไป
ลุก
บอย
บอยลุก
ครับ ครับ บอยไปอยู่ในบ้าน
มีคนอยู่ในบ้านบ่ บอย
ผมบ่ได้เข้าไป
ฮะ ไป เอาขึ้นรถ สูบ มื้อนี้สูบไปจักเม็ดล่ะ
บ่ได้สูบ
ฮะ สูบไปจักเม็ดล่ะมื้อนี้
บ่ได้สูบครับ
ฮะ เอาดีๆ
อีหลีครับ
สูบล่าสุดมื้อใด เอาเว้าตรงๆ
สูบ
ล่าสุดมื้อใด
มื้อซืนครับ
ฮะ
มื้อซืน
มื้อใดเกาะ
มื้อซืนครับ
เออ มึงจักบ่นี่ว่าไผมานี่
จักอยู่ครับ
ฮะ
จักอยู่ครับ
ผู้ใด
จอนนี่ครับ
เออ จักกูอีกแม่งเอ้ย โอ้ย โอ้ย ผ่ามึงสุดกูปิดหน้าดอกแม่ง เออ น้อง เออ ไอ้มาซอยมา สอนมานะ กูสิสอน สิสั่งสอนมึงเด้อ เออ ไป เจอโรงพักเลยสิมึงไหม ไปนะ ในฐานะว่ากูคนบ้านเดียวกัน มึงแผ่นดินเดียวกัน เข้าใจบ่ อ้ายมองมึงว่ามึงเป็นผู้ป่วย อ้ายบ่ได้มองมึงว่าเป็นฆาตกร หรือเป็นผู้ค้ารายใหญ่ที่ทำลายสังคมมากมาย เพราะฉะนั้นแล้ว คันมึงเลิกได้ อ้ายอยากให้มึงเลิก มึงเข้าใจอ้ายบ่ อายุก็ยังน้อย มันยังมีโอกาสได้ไปทำมาหากิน สังคมเขาพร้อมต้อนรับ ให้โอกาสอีกเยอะแยะมากมาย แขนข้างหนึ่งของมึงนี่ ขาข้างหนึ่งของมึงนี่ คันพ่อกับแม่เฮาคิดค่างวด มันตีมูลค่าบ่ได้ อย่าลืมว่าสั่วมึงสิใหญ่มา บุญคุณเพิ่นมันยิ่งใหญ่แฮงน้อง ให้มึงไปทำลายลาว ไปทำลายพ่อแม่เนี่ย มันเป็นบาปเป็นกรรม มึงเคยเห็นบ่ น้อยๆ เด็กน้อยเนี่ย เขาอุ้มไปโรงพยาบาลไปหาหมอเนี่ย เคยเห็นเขาเวลาไปโรงพยาบาลไปหยังบ่ ความรักที่พ่อกับแม่เขามีให้ลูก มึงก็เติบโตมาเช่นกันกับจั่งซั้น อ้ายฮักมึง กูถึงห่วงมึง ถึงสอนมึง กูมองมึงตอนนี้ กูบ่ได้มองมึงเป็นโจรด้วยซ้ำ กูมองมึงเป็นผู้ป่วย คันเซาได้ก็คือเซาเด้อน้อง คันเซาได้บ่มีงานเฮ็ด มึงไปเฮ็ดงานนำกู ไปเลี้ยงไก่ให้กูก็ได้นะ กูคิดว่ามึงเนี่ย มันแค่ ถูกสารเสพติดไปเฮ็ดให้ สมองมึงมันเลยเพี้ยนมันเลยไปทำลายสังคมไปทำลายครอบครัวไปทำลายคนใกล้โต อ้ายเชื่อว่ามึงกลับโตได้ กูอยากมึงกลับโตกลับใจเป็นคนดีของสังคม มึงเศร้าได้มึงเศร้า กูบ่ฮู้หรอกว่ามึงสิเศร้าได้หรือเศร้าบ่ได้แต่อย่างน้อยๆลูกผู้ชายอย่างอ้ายก็ได้มีโอกาสได้บอกกับมึงและสอนและบอกและเตือน โดยความห่วงใย นะ ขันมึงหนักไปกว่านี้มึงสิตกเป็นโจรร้ายมึงสิต้องไป ฆ่าคนไปปล้นไปจี้ไปนั่นมึงสิเป็นโจรแต่ณเวลานี้กูให้โอกาสถือว่ามึงกับกูพ้อกันครั้งแรกนะ ให้มึงโอกาสได้ บำบัด กินยารักษาให้มันหายกลับมาเป็นคนดีของสังคม มื้อนึงมึงเป็นคนดีได้กูจะบอกเลยมึงแม่งโคตรเท่ มึงสิเท่มาก ว่าไปตามกระบวนการนะน้องเนาะ เศร้าได้คือเศร้ามีหยังบอกอ้ายเข้าใจบ่ อ้ายครับผมบ่มีเงินผมอยากหางานเฮ็ดมึงมาหากูก็ได้ นะเข้าใจบ่ ให้มึงจำไว้ว่าผู้ที่เขามีพระคุณกับมึงที่สุดก็คือผู้ให้กำเนิดคือแม่มึง มึงอาจจะเพี้ยนด้วยสายาโตยาเลยเฮ็ดให้มึงไปทำลายเรา แต่ขันมึงเลิกได้หยุดได้ มึงอาจจะกลับตัวมาเป็นคนดีได้ สังคมพร้อมให้โอกาสน้อง นี่วันนี้ อ้ายจับตัวในข้อหาเสพยาเสพติดเพื่อที่เอาตัวไปบำบัดน้องเด้อ นะครับ แต่ใจอ้ายอยากให้มึงกลับคืนสู่สังคมที่สวยงาม มันยังมีอย่างที่สวยงามรอต้อนรับน้องอยู่อยากให้น้องเศร้านะน้องล่ะ เนาะ เข้าใจอ้ายบ่ กูฮักมึงได้กูยังคุยนำดีๆแล้วมึงแบบนี้ แต่กูฮักมึงมึงถือว่าฟ้ากูเลยเด้ เข้าใจบ่ กูเป็นห่วงมึง หาได้ได้เว้านำดีบัดนี้ ในฐานะน้องนุ่ง <coughs> นะครับก็เดี๋ยวก็คง ดำเนินการบันทึกจับกุมนะครับ ก็ตามนั้นนะก็อยากให้เขาเด็กเขาไปสู่การบำบัดรักษา สู่กระบวนการฟื้นฟูกลับตัวมาเป็นคนดีของสังคมต่อไป กูอยากจับมือมึงเว้ยมึงอยากจับมือกูบ่ อยากจับบ่ มึงกล้าสัญญากูบ่ว่ามึงสิเศร้า กล้าบ่ กล้าบ่ เอาตัดสินใจดิกล้าบ่กล้าจับมืออ้ายบ่ ฮะ
กล้าครับ
มาดูผู้ชายน้องล่ะ โอเค ขันน้องเศร้าได้ มึงอยากได้หยังมึงบอกกู อย่างน้อยๆหนึ่งคนกูเฮ็ดให้กลับมาเป็นคนดีได้กูถือว่าแม่งสุดยิ่งใหญ่ของการทำหน้าที่ของตำรวจไทย นะอ้ายพร้อมจะต้อนรับมึงเข้าสู่สังคมที่สวยงามบ่มีงานเฮ็ดมึงเป็นงานของกูก็ได้นะ เข้าสู่กระบวนการก่อนเด้อน้องเด้อเข้าใจบ่นี่ผู้เขามีพระคุณมึงก้มกราบตีนเขากราบให้อ้ายเบิ่งไปลงไปกราบเพิ่น ไปต่อหน้าอ้าย ไปกราบขอโทษ
แม่จะร้องเพลงเนี่ยบ่อยแม่บ่ได้ว่าเสียเงินจักคำ
แม่ได้ดิมึงหูบ่กูเป็นแม่
แม่บ่มีความคิดอะไรจักคำแต่ว่าลูกเฮ็ดให้แม่เสียใจหลาย
มึงว่าแววน้ำตาของเรา
แม่บ่ เธอมันเธอบ่กันเห็นเธอเห็นหลายแล้วนะ อันที่จริงบ่ได้ว่าอยากเฮ็ดแน่นี่เลย
ก็เอาสิเด้อแม่ผมสิบอกกระบวนการให้ฟัง มื้อนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีเชียงใหม่เพิ่นได้ทำหน้าที่เต็มที่ก็ร่วมกับผม
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวจับกลุ่มโตน้องมาแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างบันทึกจับกลุ่มเดี๋ยวจะส่งเข้าสู่กระบวนการของการบำบัดนะ
เขาก็อยากให้ดีขึ้นก็
แต่ในส่วนของกระบวนการต่อจากนี้ไปจะเป็นของหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ของทางเพิ่นต่อไป
รักว่า
ส่วนพวกผมได้ทำหน้าที่เมื่อกี้ก่อนเจ้าสิเปิดประตูเข้ามาผมได้สอนเป็นชั่วโมง ผมยังหักมันอยู่ยังมองว่ามันเป็นผู้ป่วย กูยังให้โอกาสมึงอยู่ขันกูมองว่ามึงเป็นโจรกูเฮ็ดมึงแล้วเข้าใจบ่ สอนมันแล้วว่ามึงหูบ่ขันเพิ่นแม่เพิ่นคิดค่างวดแขนขาผมมึงเนี่ยมันตีราคาบ่ได้เราเป็นคนเบ่งมึงออกมาตอนน้อยๆมึงป่วยเราเป็นคนหอบมึงแล่นมาจากฝ่าหวนมาส่งโรงพยาบาลเรารักษามึงจะอยากให้มึงมีชีวิตบัดมึงใหญ่มามึงสิมาขายแกงเรามึงบ่สิโตนเราบ่น้อง เข้าใจบ่เอาโอเคเลยเจ้าไปนั่งถ่าข้างนอกไปเดี๋ยวผมสอนอบรม
เธอเธอจิตใจเธอนี่เห็น
เดี๋ยวตอนนี้มันสิเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะผมกำลังสอนกำลังบอกมันก็เริ่มซึมซับ เอานั่ง
บ่ได้อยากเฮ็ดแนวจักคำ
แม่เขาหักลูกทุกคนแหละน้องล่ะต่อมือนึงมึงยืนบนหลักประหาร คนที่ไปเยี่ยมมึงกับเป็นเล่านี่ล่ะบ่เป็นไผดอกมึงจำไว้บ่แม่นกูซ้ำ เข้าใจบ่ กูนี่พร้อมที่จะให้โอกาสมึง น้องเอาไปไว้ในห้องนี่บอกว่าพี่จอนนี่เขาให้ อันนี้ ถ่าย เอา เดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> รับน้ำใจผมมาให้ทีมงานของโรงพักศรีวงใหม่เพิ่นไป อ่ะไอ้น้องละน้ำใจไอ้เด้อน้ำใจไอ้เด้อหอนหอนเด้อหอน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  ก็นี่แหละครับก็เว้ายากครับในกระบวนการหลายๆอย่างแต่ที่สำคัญก็คือ อย่างน้อยๆ ก็อยากให้เขากลับมาเป็นคนดีอยากให้โอกาสเขาก็ยังมองเขาว่าเป็นผู้ป่วยอยู่ครับเขาเสพนะครับเนาะ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนกับ ได้เฮ็ดตามหน้าที่นะฮะ ผมก็ได้อบรมสั่งสอนตักเตือนไป ต่อจากนี้ไปให้เขาสู่กระบวนการ <coughs> นะ จับมือ เลิกได้เลิกเศร้าได้เศร้า ออกมามึงไปหากูโหลดไป เดี๋ยวไปเห็นงานกูก็ได้เข้าใจบ่ กูพร้อมให้โอกาสให้มึงจำไว้ใส่สมองว่าผู้ที่มีพระคุณที่สุดคือคนที่เบ่งให้มึงออกมาคือแม่มึง ออกมาได้เศร้าออกไปหามึงออกมานี่มึงบ่ต้องกลับไปบ้านมึงไปลงรถทงหน้ากูเลยเข้าใจบ่ รู้เรื่อง
ครับ
เท่านั้นล่ะนะน้องล่ะนะ เอา มึงกินข้าวหรือยัง
บ่ทันได้
เฮ้ยบ่ได้กินข้าวไว้น้องเอาก๋วยเตี๋ยวกูสั่งมานี่แซ่บๆกินข้าวให้มันอิ่มๆเศร้าได้เศร้าเด้อเข้าใจว่ามึงเห็นบ่น้ำใจอ้ายซ้ายเห็นบ่
เดี๋ยวผมหายแป๊บ
ถือจับก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินอย่างดีมึงว่ากูสั่งมาได้ไสกูสั่งมาประเทศอิตาลีเลยเขาจะลงเครื่องมา หูบ่ ของแท้บ่ เศร้าเด้อน้องเด้อ มึงรับปากกูเลยเด้ ขันบ่รับรอบหน้านี่ขันมึงผิดคำเว้านี่
เราไปซื้อมาให้
บ่เป็นหยังเอื้อยผมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพร้อมผมอบรมสั่งสอนให้อย่างดีมีหยังโทรเข้าเบอร์ผมเจ้าเบอร์หยังไหม ขอบคุณครับ กินก่อน
เอาสุกพุ่มใส่ละ
เอาผมใส่ผม เอากิน น้ำใจอ้าย เศร้าได้เศร้าเด้อเข้าใจบ่
เดี๋ยวก่อน พี่ฟองมีอยู่ พี่ฟองมีฟอง
โอเค เอากิน คุณนะไอ้ไส้เขาดูแลอย่างดี หาใส่ได้ นะ เลิกได้เลิกออกมาไปเฮ็ดเวียกสบายเข้าใจบ่ ได้ยินบ่นี่
ยินอยู่ครับ
<coughs> ครับก็ภารกิจนี่ครับต้องกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีเมืองใหม่ครับ ทุกนายสุดยอดและต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับสภ.ศรีเมืองใหม่ ลูกพี่อึงนะครับสุดยอดมากเจ้านาย ผมก็ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเขาเป็นผู้ป่วยอยู่นะครับ สอนได้คือสอนให้โอกาสได้คือให้โอกาสให้น้ำใจได้ก็คือให้น้ำใจกำลังใจก็ยังมองว่าเขาเป็นผู้เสพตอนนี้เราได้บันทึกการจับกุมนะครับส่งต่อกระบวนการฟื้นฟูและบำบัดต่อไป เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พ่อแม่เขาได้รับรู้ว่าขั้นตอนต่อไปของกระบวนการฟื้นฟูเขาควบคุมจากมือแบบใดจังใดนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนี่ครับเราก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนนะครับความเดือดร้อนประชาชนก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของตำรวจไทยครับก็เอากินข้าวน้องละนะโอเคน้องรักไปขอบคุณในไอ้เขานำทุกคนนำเฮดโตกลับโตเป็นคนดี เอ้ยโอเคเนาะเอ้ยเนาะ นั่นแหละก็คือ ยิ้มไปแล้วเนาะ
ค่ะคนเฮาต้องสู้ต่อไปค่ะ
กันนี้แหละครับจะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่พวกผมจะเต็มที่กับพี่น้องประชาชนอย่างน้อยๆก็ให้กำลังใจ
จ้า ค่ะ
ถึงแม้ว่ากระบวนการที่ผมบ่สามารถออกแบบได้แต่สิ่งที่เฮ็ดได้ได้หน้าที่ก็เต็มที่กับพี่น้องประชาชน
ค่ะค่ะ
เนาะเอ้ยเนาะ
หากคือเห็นอายค่ะคือเห็นอายหลายที่สุดเลย
อ่า อ่า
ขอบคุณหลายๆนะคะ
อ่า
ได้
อ่า
โอกาสหนู
อ่าโอ้ยากเลยเอ้ยเอาสู้ๆเรื่อยเด้อมีหยังเบอร์
ค่ะจ้ะ สิ่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัวให้มันเด้อจ้ะ
ก็อบรมสั่งสอนไปก่อนที่เจ้าสิมา2
จ้า
ชั่วโมงสอนมันไปหลาย
ค่ะ
ทั้งสอนทั้ง ผมก็ยังมองว่าน้องมันเป็นผู้ป่วยอยู่นะเข้าสู่กระบวนการต่อไป
แม่นอยู่ก็เป็นคนใจร้อน
อ่า
แต่ว่าหั้นบ่ได้เคยแบบสิปะทะกันแบบเถียงกันรุนแรง
อ่า โอเคเอาตามนั้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
สู้ๆ
จ้าสู้ๆจ้า
มีรอยยิ้มแล้วเนาะ
จ้า
โอเคครับลาไปก่อนครับกันนี้แหละครับก็
จ้า
จักสิบอกจังได
แม่นอยู่หนูก็ตื้นตันใจ
เราตื่นตันใจละเห็นตำรวจได้ทำหน้าที่
ค่ะ แม่นจ้ะคือว่า
ได้ เฮ็ดตามความเดือดร้อนของประชาชนและซอยเหลือแล้วเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
โอเคส่วนน้องมันก็เดี๋ยวผมก็จะอบรมสั่งสอนแล้วเข้าสู่กระบวนการต่อไป
ค่ะ ค่ะ
คันบ่มีงานเฮ็ดก็จะไปเฮ็ดงานนำผมก็ได้อยู่ตรงหน้าผม
เอามาแต่หันออกไปจัดการเลยจ้ะฝากเนื้อฝากตัว
โอเคเอาตามนั้นสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคบ่ถิ่มเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเคสวัสดีครับ